สวัสดีค่ะ สวัสดี Good Morning นะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันที่หนึ่งนะคะพี่น้อง สวัสดีวันที่หนึ่งเดือนธันวานะคะ พี่น้อง สุผู้สุคนนะคะ นอนบ่หลับ นะคะ พี่น้องเฮ็ดหยังอยู่น้อค่ะ ตอนนี้จะมาเล่าอะไรให้ฟังนะคะ ที่จูนโพสต์ลงไปเมื่อวาน เมื่อวานนี้ได้รับ เมื่อ โทรมาได้รับข่าวร้ายนะคะ พี่น้องรับข่าวร้ายก็คือว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดนะคะ สถานการณ์โควิดทางทางเบลเยียมทางยุโรปเนี่ยนะคะ ตอนนี้ทางเอเชียก็ทยอยปิดอ่า ทยอยปิดไป ทยอยปิดไปหลายที่แล้วนะคะ อืม ปกติจูนจะได้เดินทางวันที่ วันที่ยี่สิบเก้านะคะ ปกติจูนจะได้เดินทางวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ก็มีปัญหาค่ะพี่น้อง แต่ก็มีปัญหาทางนู้นนะคะแต่ทางสนามบินทางพุ่นนะคะพี่น้อง แล้วทีนี้จูนก็เลื่อนมาวันเป็นวันที่ห้า เป็นวันที่ห้ามานี่ มันก็ได้รับข่าวร้ายจาก คุณแฟนนะคะ จากได้รับข่าวร้ายจากคุณแฟน รับข่าวร้ายจากคุณแฟน คุณแฟนโทรมาบอกว่าฉันติดโควิด ฉันติดโควิด ทุกอย่างแบบแบบ มันก็ยกเลิกนะคะพี่น้อง ยกเลิกทุกอย่าง แผนทุกอย่างที่เฮาวางแผนไว้ ที่เฮาสิเดินทางไปหานาง ก็คือเฮาบ่ได้พ้อกันสองปี คิดฮอดนาง อยากไปดูแลนางให้ดีที่สุด นะคะ ไผก็บ่อยากให้มันเป็นจั่งซี้ดอกพี่น้อง เพิ่นก็อยากบอกที่รักเธอไม่ต้องมา ตอนนี้ที่ยุโรปเป็นเยอะมากตอนนี้นะคะบ่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์บ่ว่าจะเป็น เยอะจริงๆนะคะพี่น้อง ทุกอย่างเตรียมไว้หมดนะ แต่ก็ว่าย้านพี่น้องบ่เชื่อนะคะย้านพี่น้องบ่เชื่อตั๋วเครื่องบินแน่นะคะพี่น้อง ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินที่จะเดินทางไปนะคะ และเอกสารที่ไป ใบเสร็จ ทุกอย่าง นะคะ ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้น่ะนะครับพี่น้อง เหนื่อย เหนื่อยท้อ เหนื่อยท้อทุกๆอย่าง ที่เราทำมานะครับพี่น้องที่เรา ที่เราอยากไปหาพี่น้องอาจสิเข้าใจ เตรียมตัวสิไปหาคนที่เรารัก นะคะ นอนบ่หลับนำเครียดคิดหลาย จั่งซี้นะครับ เพราะว่าเลาก็เฒ่าเลาก็หกสิบห้าปี นางไปนางสิอยู่จั่งใดสิเป็นจั่งใดอยู่ทางพู้นนะครับพี่น้อง แต่นางก็โทรมาอยู่โทรมา โทรมากะ เราไม่เคยเห็นน้ำตาแฟนเรานะ นะคะ เราไม่เคยเห็นน้ำตาแฟนเราสักที เพราะว่านางเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะพี่น้อง แต่มื้อหนึ่งมาเจอกับตัวเจ้าของ มาเจอกับตัวเจ้าของก็เลย เฮ็ดอิหยังบ่ถูก เฮ็ดอิหยังบ่ถูกเลย ทำอะไรไม่ถูกเลยสักอย่าง แต่เราก็ต้องต้องรอแต่ก็ต้องภาวนาให้มันดีดีขึ้นแต่ อีโรคร้ายนี่ล่ะพี่น้อง โรคร้าย มันทำให้เราไม่ได้เจอกัน มันทำให้เรา หนูไม่อยากร้องไห้ค่ะหนูไม่อยากร้อง ทุกคนสิเข้าใจนะคะพี่น้องทุกคนสิเข้าใจในสิ่ง คิดฮอดนางนะคะพี่น้อง คิดถึงมากนะคะ บ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ ย่าของน้องนาริตะแล้วก็โทรมา โทรมาให้กำลังใจทุกคนโทรมาให้กำลังใจนะคะพี่น้อง โทรมาให้กำลังใจทุกๆอย่าง สู้ๆเด้อนาง สู้ๆเด้อ แต่มันก็ พอแล้วเราเราพร้อมที่จะเดินทางนะพี่น้องกับของกระเป๋าอยู่นี่เตรียมอิหยังแล้วบ่แล้วทุกอย่างที่เราจะไป ทำไมมันต้องมาเป็นแบบนี้นะ เราอุตส่าห์รอวันที่เราจะได้เจอเขา ไปอยู่นำเขาจั่งซี้นะครับพี่น้อง พี่น้องเข้าใจความรู้สึกเนาะ ความรู้สึกที่แบบว่า แต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งบอกว่าถามข่าวถามข่าวกันบ่ถิ่มกันนะคะ พี่น้อง อยากมาเว้าให้พี่น้องฟัง จูนสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปก็คือมันคิดบ่ออก มันเครียด มันตันอยู่จั่งซี้ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด แล้วจูนก็สิได้กลับบ้าน กลับเมือยโสคือเก่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบอกคำหนึ่งว่าแม่กลับมาเต้น กลับมาเต้นกับแสงทองฟินแลนด์คือเก่าติล่ะ จั่งซี้นะคะ ก็ขอบคุณขอบคุณนะคะที่ที่บิ๊กกับแพรวก็ทุกๆคนยังให้โอกาสอยู่นะคะ แต่เราก็เราก็ต้องรอเวลามื้อนั้นนะคะพี่น้อง คิดฮอดนางนะคะพี่น้องอาจสิเข้าใจว่า คนที่มันห่างกันเยอะๆ คนที่มันห่างกันหลายๆ มันก็อยากไปพ้อพ้อแฟนแล้วก็เตรียมทุกๆอย่าง เตรียมทุกๆสิ่งทุกอย่างแล้ว ที่อยู่ตรงนี้นะคะพี่น้อง แต่ผลสุดท้ายก็ล่มละลาย จูนบ่อยากเว้าหยังหลายเดี๋ยวจูนสิไห้อีกนะคะ เพราะว่าตาตูบตาโปมาแล้ว คลิปนี้ก็อยากให้พี่น้องดราม่าเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อธิบายพี่น้องฟังแล้วนะคะ จูนก็สิสู้ต่อไปและจูนก็สิบ่ถิ่มบ่ปะนางก็ยังฮักนางจับมือนางไปจนกว่าสิหมดลมหายใจสำหรับคนที่จูนรักคนนี้นะคะ พี่น้อง โอเคไปแล้วนะคะ พี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ